ทีนี้ เรามา test อัตราการกินพลังงานกันครับ นี่นะครับ คลิปแอมคีบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ แรงสุดเลยนะครับผมจะปรับแรงสุดเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม Aesdy DIY ช่องเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมงาน DIY และงานแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในบ้านด้วยตัวเอง ครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา DIY พัดลมประหยัดพลังงานครับ โดยใช้ซากพัดลมที่ไม่ใช้งานแล้วหรือว่าพัดลมที่เสียแล้วนั่นเองครับ ครับก่อนอื่นที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Aesdy DIY ด้วยครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและสังคมต่อไปครับผม โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็เรา ไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม โอเคครับ อุปกรณ์ก็ มีอยู่2อย่างแค่นี้ครับผม พัดลมประหยัดพลังงาน DIY เราจะใช้เป็นมอเตอร์ brushless ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตอนทำคลิปจบตอนทำคลิปเสร็จผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียด้วยครับ ว่า พัดลมปกติกับพัดลมที่ใช้มอเตอร์ brushless มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรครับ ครับตัวแรกก็คือมอเตอร์พัดลมมอเตอร์ brushless ครับ เขาก็จะมีสายแล้วก็มี คอยึดเฟืองสายมาให้ แล้วก็มี ชุด regulator ก็คือปรับลดแรงดัน 0-12 โวลต์มาให้ครับ โดยมีไดโอดตัวหนึ่งกันกระแสย้อนกลับครับนี่ครับตัวนี้ครับ ก็จะมาครบชุดลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ตัวที่2ก็เป็น Switching Power Supply หรือ Adapter ก็ได้นะครับ นี่ครับของผมเลือกใช้เป็น Switching Power Supply 12 โวลต์ 5 แอมป์ครับผมตัวนี้ได้มา88 บาทครับ ส่วนใครที่จะเป็นนี่นะครับเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็น switching แบบนี้ก็ได้ เนี่ยแล้วแต่เลยครับแต่ผมวันนี้ผมเลือกใช้เป็น switching และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับ ก็คือ ซากพัดลมเก่านั่นเองครับผม ครับเท่าที่ทำมาก็ เป็น ยี่ห้อฮาตารินี่ครับแปลงง่ายสุดครับผม แต่วันนี้ผมจะใช้ พัดลมแอคคอร์ดตัวนี้ครับ16 นิ้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผม พาไปรับชมวิธีการทำได้เลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปรื้อพัดลมก่อนครับ โอเคครับผม ผมก็จะตัดสายนี้เผื่อไว้นะครับ เผื่อไว้ต่อ สายมอเตอร์บัสเลสลงไปใช้งานข้างล่างนะครับ จะตัดตรงนี้นะครับ ให้มันยาวเหลือไว้ โอเคครับผม ส่วนน็อตตัวนี้แน่นเกินครับ ต้องใช้ไขควงตอกนะครับ ไขควงตอกก่อนครับผม ครับผม ด้วยความที่เป็นเพลา 9.5 มิลครับ มันใส่กับพัดลมแอคคอร์ดไม่ได้ครับ รูนี้ครับ ผมก็ทำการเจาะ ด้วยดอกสว่าน 8.5 นะครับ ผมไม่มีดอก 9.5 ผมเจาะ 8.5 แล้วผมก็คว้านเลยครับ เพื่อที่จะให้ แกนของมอเตอร์บัสเลสเข้าได้ครับผม แล้วก็ด้านข้าง ผมก็เจาะรูครับ เจาะรูเห็นไหมครับ ผมคิดว่าจะไม่ใช้แบบระบบสายนะครับผม ก็เจาะรู เพื่อที่จะสอดปิ้นเข้าไปล็อกแกนไว้นะครับ ว่าตรงนี้ มันไม่มีที่ล็อกแกนนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนสายสวิตช์ก็ ตัดทิ้งให้หมดครับ ตัดทิ้งให้หมดเลยครับสายสวิตช์ สายไหนที่ไม่ใช้งานก็ดึงออกครับ ดึงสายที่ใช้งานกลับเข้าไปในท่อขาว ก็จะได้ลักษณะนี้ครับ พอเราดึงสายที่ไม่ใช้งานออกปลอกสีขาวนี่ก็จะหลวมพอหลวมเราก็ดึงกลับ สายที่ใช้งานกลับเข้าไปได้ครับ วางตำแหน่งสวิตชิ่ง ก็ต่อไปก็เจาะ ใส่ volume นะครับ นี่ครับเจาะใส่ volume หรือว่า regulator 0 ถึง 12 โวลต์นะครับ ขนาดตรงนี้ก็จะเป็น 7.5 มิลครับ เราจะเจาะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงกลางๆนะครับ เอาให้ตรงกลางนะครับก็สวยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สวัสดีครับ ต่อจากรอบที่แล้วนะครับผม คือเรา DIY พัดลมประหยัดพลังงานนะครับ ตอนนี้ก็ ประกอบไปได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือด้านล่าง ที่ยังไม่ประกอบ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำต่อให้เสร็จครับ พอดี ทำไว้แล้วครึ่งหนึ่งยังไม่ ได้ทดลองแล้วก็ยังไม่เสร็จคลิปครับ เดี๋ยวผมขอไปทำความสะอาดตะแกรงก่อนนะครับ ชุดตะแกรงกับชุดใบพัดครับ ก็ฝุ่นยังเยอะอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำความสะอาดเสร็จเรามาประกอบแล้วก็ มาทดลองใช้งานดูครับว่า มันจะ work ไหม แล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรครับ โอเคครับ แป๊บนึงครับผมทำความสะอาดก่อนครับ สกรูนี้สั้นไปครับ ต้องหายาวกว่านี้ครับผม ส่วนล็อกเฟืองสายนี้ไม่ตรงนะครับ ต้องเจาะรูใหม่ครับ โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พัดลม DIY ครับ ส่วนด้านขวานี้ก็จะเป็นพัดลม DIY ด้านซ้ายก็จะเป็นพัดลมเดิมๆนะครับผม จากโรงงานครับ 16 นิ้วเท่ากันครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การทำงาน แล้วก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียของ พัดลม DIY กับพัดลม เดิมๆปกตินะครับ ว่าพัดลม DIY จะประหยัดพลังงานได้มากน้อยขนาดไหนครับ ทีนี้ เรามาเทสอัตราการกินพลังงานกันครับ นี่นะครับ คลิปแอมคีบเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ แรงสุดเลยนะครับ ผมจะปรับแรงสุดเลยนะครับ นี่ครับ กินพลังงานไปแค่ 0.13 แอมป์ครับผม กินพลังงานน้อยมากครับ แต่ว่าให้ ความแรงลมเทียบเท่าเบอร์ 3 ครับ ถ้ามีเครื่องวัดลมก็น่าจะดีครับ แต่ว่าผมไม่มีเครื่องวัดลม 0.13 นะครับ โอเคผมปิดครับ ต่อไปเราไป ทดลองพัดลมเดิมๆครับ 16 นิ้วจากโรงงานครับ
แม่บอกไม่ได้เที่ยว
นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบอร์แรงสุดครับ 0.13 นะครับ จำไว้ครับตัวนั้น ผมเปิดใหม่ให้ดูครับ 0.23 ครับ กินพลังงานครึ่งต่อครึ่งเลยครับ กินพลังงานครึ่งต่อครึ่งครับ ก็คือเอาพัดลมเดิมๆโรงงานก่อนนะครับ ตัวสีเหลืองกดปุ่มปุ๊บ สามารถออกตัวได้ทันทีเลยครับ พัดลมจะสามารถหมุนได้ทันทีเลย นี่คือข้อดีของพัดลมเดิมๆครับ แล้วข้อที่2มันเป็นพัดลมเดิมๆที่มาจากโรงงานครับผม ซึ่งเป็นพัดลมมาจากโรงงานไม่ต้องมาดัดแปลงไม่ต้องอะไรซื้อมาก็จบนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ มาดูข้อเสียของพัดลมเดิมๆจากโรงงานนะครับ พัดลมจากเดิมๆจากโรงงานข้อที่1ก็คือ ข้อเสียข้อที่1คือมันเป็นพัดลมที่ใช้บูชครับ พอใช้บูชเสร็จปุ๊บ1ใช้ไปนานๆมันเกิดความหนืดบูชสึก มันต้องเปลี่ยนบูชครับ แล้วก็แกนสึกด้วยครับ ข้อเสียข้อที่2ก็คือใช้ capacitor ในการสตาร์ทในการออกตัว ซึ่งเมื่อพัดลมใช้ capacitor ใช้ไปนานๆ capacitor อาจจะเสื่อมกับปี2ปีเราต้องเปลี่ยน capacitor ต้องเสียเงินในการเปลี่ยน capacitor เปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนนี่ครับ ข้อเสียข้อที่3คือใช้พลังงานมากกว่าพัดลม DIY ครับ เป็นเท่าตัวครับผม ที่ความแรงสูงสุดนะครับ อันนี้สรุปให้คร่าวๆนะครับท่านผู้ชมลองไปพิจารณาดูครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มาดูข้อดีของตัวนี้กันบ้าง ข้อที่1คือใช้แบริ่ง แบริ่งก็คือลูกปืนนะครับ ใช้ลูกปืนในการหมุนในการทำให้ลื่นครับ ข้อดีของการใช้ลูกปืนก็คือเสียยากแล้วก็ทนทานแล้วก็เสียงไม่ค่อยดังครับ ข้อที่2ไม่มี cap ในการสตาร์ทครับ ไม่ต้องสิ้นเปลือง cap ไม่เสียมไม่อะไร ไม่ต้องซื้อ cap มาเปลี่ยนใหม่ ข้อที่3คือใช้พลังงานน้อยกว่า ข้อนี้สำคัญเลยครับ เพราะว่าเรามา DIY พัดลมที่ประหยัดพลังงานครับวันนี้ ใช้พลังงานน้อยกว่า มาดูข้อเสียบ้างครับ เวลาออกตัวในการปรับ speed มันจะออกตัวช้า ออกตัวช้าครับผม แต่ไม่มีผลต่อการใช้งาน มันแค่ออกตัวช้าแค่ไม่กี่วินาทีครับ ปรับปุ๊บมันก็ออกตัวช้านิดนึง ข้อ2มันเป็นงาน DIY ครับ งาน DIY อาจจะเป็นข้อดีด้วยซ้ำไปก็เปรียบเทียบกันครับ คือมันไม่เดิมๆโรงงานครับ ข้อเสียข้อที่3เป็นมอเตอร์ brushless ครับ มอเตอร์ brushless มันจะเป็นลักษณะแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันอาจจะไม่ทนทานก็ได้ครับ แต่ว่าเท่าที่ผมใช้มานะครับ มันทนทานพอสมควรเลยครับ เราต้องมาวัดกันที่ระยะครับ ก็สรุป แบบนี้ไปก่อนครับคร่าวๆครับผม ก็ ท่านผู้ชมถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง AESdy DIY ด้วยครับ เพื่อที่ผมทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสังคมต่อไปครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วครับ จะเลือกแบบไหนครับ ท่านผู้ชมเลือกแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ เลือกแบบ DIY หรือว่าเลือกแบบเดิมๆ DIY ประหยัดพลังงานครึ่งหนึ่งครับ คลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูก็ กดติดตามไว้แล้วกันครับผม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป ผมจะพยายามทำคลิป แล้วเก็บรวบรวมคลิปมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูต่อไปครับผม ครับผม สวัสดีครับ